กุ๊บกิ๊บเผยเหตุผลที่ไม่พาเป่าเปา เป่าเป้บินไปอยู่กับบี้ที่จีน บี้กลับไปลุยงานจีนอีกครั้งในรอบเกือบ 2 ปีสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มบี้ KPN หลังจากที่ติดสถานการณ์โควิด-19 ที่ระบาดมาเนิ่นนาน จึงกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และลูกๆ ล่าสุดกุ๊บกิ๊บได้เผยโมเมนต์ชวนน้ำตาไหล เมื่อลูกๆต้องห่างจากพ่อซึ่งไม่รู้ว่าครั้งนี้จะไปกี่เดือนหรืออาจจะเป็นปี แต่กุ๊บกิ๊บก็ได้เผยเหตุผลแล้วว่าเหตุใดจึงเลือกที่จะแยกกันอยู่คนละประเทศไม่พาลูกๆไปอยู่ด้วย เพราะว่าทุกๆอย่างมันมีเวลาของมัน กิ๊บเองก็ยังมีธุรกิจหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบที่นี่ และบี้เองก็กำลังมีงานใหญ่ที่จีนหลายงานที่ต้องรับผิดชอบและทุ่มเท และโฟกัสเพื่อความฝันและอนาคต เด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจเสียใจ แต่เราก็ได้สอนเขาว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ขอให้เขาอดทนอีกนิด ไม่นานเราจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เราเป็นทีมเดียวกัน เราจะช่วยกันและผ่านไปด้วยกัน เราพ่อแม่ก็พยายามทำทุกอย่างให้ลูกรู้สึกขาดน้อยที่สุด บ้านเราเชื่อเสมอว่าทุกความสำเร็จของคนคนหนึ่ง จะต้องมีการเสียสละของใครสักคนอยู่เบื้องหลังเสมอ สิ่งเดียวที่เราจะเตือนกันอยู่ตลอดคือ ทุกสิ่งที่เราตัดสินใจทำ มันต้องคุ้มค่ากับการที่เราต้องแลก ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com